สวัสดีค่ะ Ning Oat รีวิวไปเรื่อยนะคะ วันนี้เราก็จะมา unbox นะคะ แกะกล่องรวิภานะคะ ซึ่งเป็นสร้อยข้อมือศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ที่เราสั่งมาจาก Shopee แล้วก็ Lazada นะคะสำหรับแบรนด์รวิภานะคะ จริงๆเขาก็โด่งดังมาน่าจะสักพักหนึ่งแล้วล่ะ แต่ว่าเราเองเพิ่งจะรู้จักนะคะ ก็เพราะว่ามีพี่ๆเพื่อนๆที่ทำงานนะคะ เขาก็พูดถึงกันเยอะ แล้วเราก็สนใจนะคะ อยากจะจัดบ้างสำหรับสร้อยข้อมือศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็มีหลากหลายเรื่องนะคะ ที่แล้วแต่ว่าใครอยากจะเสริมดวงเรื่องไหนอะไรแบบนี้นะคะสำหรับเราก็ก่อนที่จะซื้อเนี่ยเราก็ไปถามแอดมินมาก่อนเนาะว่าเราควรจะซื้อเส้นไหนนะคะ ก็ให้เขาแนะนำค่ะ เขาก็แนะนำเป็นเส้นของพระตรีมูรตินะคะ แล้วก็องค์มงกุฎพระพุทธเจ้าค่ะ ก็เพราะว่าเราถามเรื่องของความรัก แล้วก็เรื่องแบบเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แนะนำมาเป็น2เส้นนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่า Unbox มาแล้วจะเป็นยังไงนะคะ จาก2แอปนี้ค่ะ ด้านซ้ายเนี่ยเราสั่ง พระตรีมูรตินะคะจาก Shopee เพราะว่าเขาลดราคาถูกกว่าใน Lazada นะคะ แล้วก็ด้านขวาเราสั่งเป็นองค์มงกุฎพระพุทธเจ้านะคะจาก Lazada ค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมา Unbox กันนะคะสำหรับกล่องเนี่ยเขาก็จะเป็นกล่องสีชมพูจากทางร้านเลยนะคะ มีชื่อร้านครบถ้วนนะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู อันนี้ขออนุญาตเอาที่อยู่ออกก่อนนะคะ ก็จะแปะมาแบบนี้ อ่ะอันนี้ก็เป็นหน้าตากล่องนะคะ สวยงามดีค่ะ สีชมพูมีชื่อร้านที่อยู่ครบถ้วนนะคะ กล่องเหมือนกันค่ะ แค่สั่งมาจากคนละแพลตฟอร์มนะคะ เริ่มจากของกล่องของ Lazada ก่อนนะคะ Lazada อันนี้จะเป็นองค์มงกุฎพระพุทธเจ้านะคะ ก็ มือเราจะน่ากลัวนิดนึง เพราะว่าเราเพิ่งโดนแมวข่วนมานะคะ <laughs> แมวยังไม่รักเลยอ่ะ ก็เลยต้องมูละ แต่ว่าอันนี้เป็นเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ เดี๋ยวเราแกะกล่องเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาพูดเรื่องสร้อยอีกทีค่ะ เปิดออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แวบ สวยดี มีข้อความด้วยในกล่องนะคะ อันนี้นะคะเป็นองค์มงกุฎพระพุทธเจ้าค่ะ ที่เราสั่งมาจาก Lazada นะคะ เดี๋ยวดูว่าข้างในจะมีอะไรบ้างนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นสร้อยค่ะ ของเราเกี่ยวกับเรื่องเสริมบุญบารมีชื่อเสียงเกียรติยศนะคะ เขาก็แนะนำมาเป็นอันนี้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็เข้าใจว่า น่าจะมีบทสวด อันนี้ยังไม่ใช่บทสวดหรือไม่มี อันนี้เป็นการ์ด น่าจะใช่ โอเค เดี๋ยวเราจะแกะกล่องสร้อยข้างในนี้ให้ดูนะคะว่าจะเป็นยังไงค่ะ พบแล้วนะคะว่ามีบทสวดอยู่ในนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูเร็วๆนะคะ น่าจะมี เหมือนเกี่ยวกับ สร้อยศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะคะ แล้วก็ องค์เทพเจ้าจีนก็มีนะคะ อันนี้จะเป็นบทสวดค่ะ แล้วก็วิธีบูชาสร้อยนะคะ มีเทวดานพเคราะห์ประจำวันเกิดนะคะ มีรีวิวต่างๆ แล้วก็เป็นข้อมูลเกี่ยวกับทางร้านนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ Unbox มาแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับเส้นแรกจาก Lazada ก็ได้ของครบถ้วนนะคะ ก็เดี๋ยวเราให้ดูสร้อยใกล้ๆกันดีกว่า นะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นชื่อที่เราสั่งมาให้นะคะ ว่า เป็นชื่ออะไรนะคะ เพราะว่าจำไม่ได้ ก็เดี๋ยว Unbox ของ Shopee เสร็จเรียบร้อยอีกอันหนึ่งเราจะมาใส่ให้ดูนะคะ โอเค กล่องนี้จาก Shopee นะคะ เดี๋ยวเรามา Unbox กันเลยค่ะ เรียบร้อยนะคะ Unbox ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ จาก Shopee ค่ะ ก็อันนี้นะคะเป็น พระตรีมูรติค่ะ เป็นเทพแห่งความรักนะคะ ที่เราจะนำมาบูชาค่ะ ตอนนี้เรายังโสดนะคะ <laughs> แอดมินก็เลยแนะนำมาเป็น พระตรีมูรติค่ะ แล้วก็ อันนี้นะคะสวยงามมากเลย จาก Shopee นะคะ เส้นนี้ แต่ทำไมอันนี้เราถึงไม่เห็น การ์ดที่เหมือน ใน Lazada ก็ไม่แน่ใจ โอเคเราเจอแล้วนะคะ การ์ดอวยพร เข้าใจว่าน่าจะมีเท่านี้หรือเปล่า ก็มีมา1ใบนะคะ แต่ว่าอันที่เป็นองค์มงกุฎพระพุทธเจ้าเนี่ย ได้เห็นหลายใบกว่านี้นะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ นี่ก็เป็นสร้อยนะคะ ก็เกี่ยวกับเรื่องความรักค่ะ เดี๋ยวเราแกะดูกันนะคะ ก็จะเป็นบทสวดวิธีบูชา แล้วก็มีข้อมูลอื่นๆ เช่นเดียวกันกับ เส้นขององค์มงกุฎพระพุทธเจ้านะคะ ก็ เดี๋ยวเรามา ใส่สร้อยข้อมือให้ดูดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นยังไง ก็ก่อนใส่เนี่ยเขาก็มีบทสวดให้สวดก่อนนะคะ ก็เราใส่เรียบร้อยแล้วค่อนข้างใส่ ยากนิดนึงนะคะ คือยากเนี่ยหมายถึงว่า เพราะว่าเราอยู่คนเดียว เราก็เลยแบบ ดึงเชือกค่อนข้างยากนะคะ ก็เนี่ยแหละเหตุผลที่คนเราควรอยู่ด้วยกันนะคะ <laughs> ก็ เห็นไหม เราใส่2เส้นนะคะ สีแดงนะคะ ก็จะเป็นชื่อโรสคอสนะคะ ของ พระตรีมูรตินะคะ ก็ขอเรื่องความรักค่ะ แล้วก็เส้นสี เข้มๆอันนี้นะคะ ตอนแรกเราดูในรูปนึกว่าสีเขียวเข้ม แต่ว่าดูจริงๆออกไปทางเทาดำอะไรแบบนี้นะคะ ก็เป็นองค์มงกุฎพระพุทธเจ้านะคะ เขาชื่อว่าลับราดอไรท์นะคะ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นชื่อไว้ให้ แล้วก็ขึ้นราคาไว้ให้นะคะ ตอนที่เราสั่ง Shopee กับ Lazada ช่วงลดราคานะคะ ก็ แบบนี้นะคะ ใครสนใจก็รวิภานะคะ เขามีขายทั้งออนไลน์แล้วก็ในช็อปนะคะ เราจะมารีวิวให้ฟังแล้วกันนะคะ ถ้าเกิดว่าใส่ไปสักระยะหนึ่งแล้วได้ผลไม่ได้ผลยังไงนะคะ ก็ ฝากติดตาม YouTube Channel ของเราด้วยนะคะ Ning Oat jarim ค่ะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะ ช่องของเรา แล้วก็ฝากเพจรีวิวทุกอย่างที่อยากรีวิวจริงๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้นะคะ ก็อันนี้ก็เป็นหนึ่งใน mission ที่เราขอท่านไว้เหมือนกันนะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจก็ลองดูนะคะ รวิภาค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่ติดตามกันค่ะ